เอาดูซับก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นของไทยแหละ
เออ
น่าจะมีแค่นี้แหละ
This kid puts on quite a show.
เออเว้ยนะ
เดี๋ยวนี้ดูเอาเรื่องใครวะ
ต้องนะ
I have eyes
ไอ้
พิช
on him.
เธอ
ล่าโอ
He does not look all that threatening.
้ อะไรอะ
Looks can be
ตัวอะไรอะ
อันนี้ใครวะ
deceiving, young
telekinesis ตัวอะไรวะ
Are you sure you do not want any backup?
ไม่รู้จัก กูไม่รู้จัก
Yeah, I'm great with kids.
เย้แอนแมน ผมเก่งเรื่องเด็กนะ จะไปสู้ยังไงแอนแมน
เฮ้ยอีอีห่านี่มันเป็นกัปตัน
นี่มันนี่มัน
marvel วะ
ฮะไม่รู้เมื่อกี้มัน The Wasp ไม่ใช่เหรอ
You thought the story was over.
ชุด The Wasp โอ้
เหรอ โอ้เฮล่าว่ะ
เอ
But it was only just beginning.
อ ใช่ไหมเฮล่า
น่าจะเฮล่าแล้วล่ะ
เฮล่าอันนี้ กับ
I don't do sequels.
เนบูล่าเนบูล่าเออ
เนบิวล่า
เนบิวล่าเออ
เฮ้ยมีใครบ้างวะ
เอ้ยมีชีฮักหรอ เมื่อกี้
Things have gotten a little twisted
ที่ฮัก เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดู
วันด้า
นี่ไงมันคือพิซึมเนี่ยมันคือพิซึม
in the multiverse.
เดี๋ยวพวกมัน
เฮ้ยขับรถบอกพ่อมงโคตรเท่ไอ้เหี้ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยเฮ้ยอยากดู
เฮ้ยอะไร เราจะ
เฮ้ย
อ่านไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 มึงเท่เกินเนี่ยโอ้ยกูกูอยากดูนี้เลยอ่ะเฮ้ยบักคอก
อันนี้ใช่ไหม
Look at this handsome dog.
อันนี้ใช่ไหมที่มันตัดจากซีซั่นหนึ่งออกไปน่ะมันเอามาใส่ซีซั่นสองเดี๋ยว อาจารย์นี่แหละ
ไม่รู้อะไรใช่ก็ได้อู้โคตรเท่อะไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้ยมาเร็วด้วยที่สองธันวาไอ้เหี้ย
เอออุ้ยต้องดูละดีนะมีดิสนีย์พลัสอยู่
ตั้งเก้าตอน
อยากบอกบอกเพื่อนว่าอุ้ยชางชี and the Legend of Ten Rings
<laughs> เจ้าขี้แบบผู้หญิงว่ะ
เออ อุ้ยนี่ไง Ten Rings
เอ้ยนี่ไง
ไงลิง
เชี่ยโอ้ยสู้กับโอดินบอกเย้
พูดเยอะไอ้เหี้ยนี่ตัวขายเลยฮะนอนมาอีกละ
อุ้ยฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยแอนแมนใช่เอ้ยกัปตันอเมริกาใช่เลเปียว่ะ เฮ้ยแต่ละตัวขึ้น
โอ้ยสเต็งโอ้สเต็งมาแบกอีกแล้วบ่
อุ้ยเฮ้ยน่าดู
For a long time.
เอ้ย อะไรอ่ะ
ไม่กูว่าสโตเตอร์สเต็งมันมีบทเยอะจังอะ
เฮ้ยทำไมน่าดูอ่ะ
Just be careful.
ทำไมถึงน่าดูอ่ะ
I don't think I can bear to narrate
โอ้ติชล่าไอ้ไอ้ที่มันเป็นคิวบอกเกอร์นี่หว่า
what might happen next.
ไอ้เจ้ามันต่อกันเลยจากอันนั้นน่ะ
ใช่มันต่อกันเลยมันคือพิซึมปวดแล้วปวดคนเต้มันแบบอืมมันอิฟละ
ซีรีส์ original stream
ยี่สิบสองธันวา
Darcy,
มามาทีละตอนเหมือนเดิมใช่ไหม
the Avengers Tower's been overtaken.
On
เออ What If มันจะไม่ผิดมันมาเยอะอยู่มั้งตอนถ้ามันครั้งครั้งนั้นนะแต่ว่าครั้งนี้
Christmas?
อืม
คงทีละตอนแหละคิดมันในเรื่อง
Con Air? No, wait, Under Siege?
คริสต์มาสอีฟ
เพราะเป็นของดิสนีย์ไง
No, no, no. Uh,
เออมัน
มาทีตอนแหละ
มันมาเกือบชนคริสต์มาสเลยป่ะเลย
โทนี่เป็นซานตาคลอสเหรอ
กูจะบอกว่ากูอยู่วันนั้น
เฮ้ย
โคตรแม่งเอ้ย
โอ้โหเฮียทำไมถึงน่าดูวะ
ตุ้งตุ้ดุงตุ้ง ตุ้งตุ้ง
น่าดูกว่าถ้าถามกูนะน่าดูกว่าไอ้เฮียไอ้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 พลังหญิงมาเดียวอีกอะ
เออ
ตอนเนี้ย
โอ้มันน่าดูอยู่แล้วแม่งมันทั้งเป็นการ์ตูนทั้งมีทั้งตัวใหม่ทั้งแบบสดใหม่กว่า
ใช่ มันน่าดูอ่ะ
ทั้งมีตั้งหลายตอน
กูไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่คือแบบไอ้เหี้ย The Marvel แม่ง ไม่รู้ว่ามัน
เลยหรือว่าเป็นแผนของมันวะเพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะรู้ว่ามันขายเรื่องเรื่องนั้นไม่ได้มันเลยจะเอาเรื่องนี้มาขายแทน
มันเอา เป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะว่ามันเพราะเพราะว่าเพราะมัน
เป็นไปได้หมายหมายถึงแบบว่าเชี่ย
มันอาจจะคิดคิดอยู่แล้วว่า
สมมุติถ้าเราแบบ ออกหนังออกไปไงเออถ้าเราออกหนังออกไปเราจะมีอะไรมาแบบว่า
หนังนั้นมันขายไม่ออก
มาช้อนเราวะอันนี้ไง
มาคอยค้ำอ่ะเอออันนี้ไงใช่กูคิดว่าอันนี้แหละ
อันนี้ไง อันนี้ไงค้ำเลย อุ้ย
การตลาดดังว่ะ
เพราะตอนนั้นก็โลกิใช่ป่ะล่ะเอาโลกิมาค้ำไว้ก่อน
ตอนนั้นตอนนั้นโลกิมาค้ำปั๊บไม่ไหว
ได้งบ
แต่เอานี่มาอีก
เออ เอาดีไหมครับอีกกูว่าอันล่าเป็นเหี้ยอีกปะเนี่ย
In the
ไม่น่า
โอ้
multiverse.
ดูอีกปะเนี่ยอันล่าเนี่ย
คือไอ้ไอ้เรื่องเหี้ยนั่นน่ะกูถามจริงมึงรู้จักกำมลาคารเท่าไหร่บางคนไม่ค่อยดูด้วยซ้ำถูกต้องไหมแล้วมึงรู้จักไอ้ผู้หญิงดำๆไหมโอ้โหพวกมึงรู้จักกันปะ เอาแค่นี้
ไม่เลยไม่รู้จักเลย
นั่นแหละคือเขาเขารีบแบบ เขายัดอ่ะเขายัดเลยกูว่าเขายัดเกินไปกัปตัน marvel เอาจริงๆอ่ะเรายังไม่ค่อยรู้เหี้ยอะไรมันเลยเอาจริงอ่ะคือยังเรายังไม่ค่อยชอบมันอ่ะเอางี้ดีกว่า ถูกไหมเรารู้อดีตมันแต่เราไม่รู้ดิกูไม่ได้ชอบมากอ่ะไม่ได้เหมือนอดีตของกัปตันอเมริกาที่มันเออดูเท่ดีกับอดีตของ สตาร์ลอร์ดเงี้ยเออ เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ขับรถอ่ะโคตรอยากดูเลยโคตรเลยอ่ะโคตรเลยอ่ะ
เราอาจจะแบบ
แม่งมันเป็นเหี้ยอะไรที่แม่งโคตรเท่เลยไอรอนแมนนี่ นี่
นี่
อืม
Who is this handsome dog?
แสดงว่าอันเนี้ยในในจักรวาลเนี้ยแม่งเป็น racing เว้ยเหมือนแมดแม็กอะที่ขับไปฆ่า
อ๋อ สายขับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่เดียวกับที่ฮักกันไปอยู่แหละที่มันเป็นโคลอสเซียมนึกออกไหมแล้วก็ตีตีกันแต่อันนี้มันน่าจะเปลี่ยนกูเดานะกูไม่รู้กูเดานั่นแหละเฮ้ย
<laughs> มันขยับขยับใจด้วย
เออ อันนี้อะไร
มีทอ
อันนี้ทอปะใช่ตัวละครเก่าไหมทอปาร์ตี้ใช่ไหม
ไม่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 ใช่ทออันนั้นมันจะผมยาวกว่า
ไม่ใช่อ่ะ อ๋อแสดงว่าอันนี้ใหม่นี่อันนี้คือยุคโบราณหรืออะไร
อันนี้อันใหม่
หรือไงไม่รู้
อันนี้เป็นแบบอีกจักรวาลหนึ่งมั้งไม่ใช่จักรวาลชิวมองเกอร์
แต่เนี้ยน่าจะแบบจักรวาลอันนี้น่าดูอยากเห็นเหมือนกันแบบเอเชียเอเชียอยากเห็นเหมือนกัน
อันนี้ชางชีอันนี้ชางชีอยาก
เนี่ยเหมือนมู่หลานเลยโคตรเท่อะ
ใช่ไหมกูเลยยังพูดเลยเหมือนมูหลานนะ
ไม่ไม่ แม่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 ชางชีป่ะ
อาจจะใช่ตอนแบบยังมีพลังอยู่ อาจจะใช่ก็ได้นะ โอ้ยอนดู
เนี่ย
เริ่ม stream ได้เลย
นี่ไง
อันนี้เหมือนหมูเหรอ ใช่เหรอ
น่าใช่แหละ ไอไอผัดซอสนะ ผัดซอสพริกแกงอะที่ที่ที่มัน
<laughs> ไอ้ดันเอาไก่ไก่ผัดซอสส้มไปตั้งชื่อกูไอ้เหี้ย
เออ
แล้วมันสู้กับโอดินเหรอทำไมอ่ะ นี่โอดินมะโอดินแหละ
ไอเชี่ยกูว่าสู้โอดินได้ไหมโอโอดินเก่งกว่าเยอะเลย
โอดินมันน่าจะเก่งกว่าเยอะแหละ
ว่าโอดิน
อุ้ยไอ้สัสโอ้ พอเรามาดูมึงสังเกตตรงนี้ดิ ว่ามันจะอันเนี้ยสมมุติถ้าใน Avenger Infinity อ่ะ Infinity War ถ้าบักกัปตันมันเอาเพชรออกได้จะเกิดอะไรขึ้นนี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
เออว่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ใช่เลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันแบบเนี่ย ใช่เลยเว้ยคือตอนที่แบบกัปตันมันจะมาดึงมือเราแล้วอ้าแล้วก็โดนต่อยไปอะแต่คราวเนี้ยมันน่าจะแบบว่าถ้ากัปตันน่ะแย่งมาได้จะเกิดอะไรขึ้นเชี่ยน่าสนใจชิบหายเลยใช่ไหมมันใช่เลย
เออใช่ใช่ใช่ เออว่ะ
เนี่ยมันดูสู้ได้อะเลยเห็นไหมมีหนวดแล้วก็โล่ก็เป็นแบบเนี่ยโล่เป็นแบล็คแพนเทอร์
ใช่ ใช่ใช่มึงพูดถูกว่าแม่ง
อืม
ว่ามันถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันแยกมาได้นะ
อ่ะแย่งมาได้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วผลสรุปก็คือ
มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งว่ะ
นะ อุ้ยน่าดูสัตว์อยากรู้เลยว่าเออถ้ามันหยุดได้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหรอดูรอดูไม่รอดู
เชี่ยแบบใหม่ว่ะ
เถิดอานนท์
ไม่ได้
อีกไทม์ไลน์หนึ่งว่ะ
ครับ อะไรของแม็ก
หยุดเถิดอานนท์นะ
ตื่นอันนู้น อันนี้อะไรเบอร์บอฮักเหรอ
อันนี้อันนี้ทางทางเทสดี
อะไรครับ
<laughs> อันนี้อัพฟูนะ
อะไรครับ
มันมีขนขึ้นได้ด้วยป่ะฮักดิ
มี มีมีได้อันนี้มันคือยุคยุคยุคกลางนะให้แต่เลเปียกัน
ใช้ ใช้เลเปียสู้กันนะ
เออไอแอนแมนกับเลเปียไอ้เหี้ยนี่ใครวะ ไม่รู้แต่กัปตันก็เลเปีย
อันนี้ตำรวจตำรวจอวกาศหรือเปล่า
ไม่รู้แต่นี่กัปตันใช่ไหมเนี่ย
อ่าทำไมเป็นสายเลเปียวะ
นี่กัมโมล่าแหละ แต่ล็อกเก็ตนี่โคตรเท่อะ
อู้ล็อกเก็ตรถเคสัส
เฮ้ยมันถือค้อนทอด้วยเหรอ ใช่ไหมใช่ปะวะ
เฮ้ยนางดีกลับมาดิ
เออเออเอออันนั้นปืนหรือเปล่า
ไม่ใช่เคเจนหรือเปล่า
มันปืนอะไรล่ะ
อ๋อใช่ปืนสัตว์ปืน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 ไอ้เจนี่ก็มาไม่เลือก
เออ นี่ตัวแบก The แบก
โคตรขี้โกงโคตรขี้โกงสตินตัวเนี้ย
I've been looking for you
ถ้าตามหาเจ้าอยู่
for a long
อันนี้คือใคร
หามานานแล้ว
คือใครฮีโร่คนใหม่ป่ะ
ไม่รู้เขาเล่าให้เรา
Just be careful.
เนี่ย
เขาไม่ค่อยเล่าอะไรนะ
น่าจะเป็นคนใหม่
ตัวอย่างนี้เขาไม่ค่อยเล่าอะไรเขาให้ตัวอย่างอะเล่าเลยแบบให้ภาพอะเล่าไปเลยเราก็พอเข้าใจแต่อันนี้กูก็ไม่รู้ไงว่ามันมั่วกันไปหมายถึงแบบ
I don't think I can bear to narrate
กูไม่รู้จักตัวนี้
what might happen next.
อืมโอ้เมื่อกี้คาร์เตอร์นี่ ใช่ไหมคาร์เตอร์
นี่ไงก็ยืนอยู่เนี่ย
กัปตันคาร์เตอร์นี่คนนี้อืม
ที่ยืนอยู่ยืนอยู่ข้างๆแบบอันนั้นก็คาร์เตอร์กัน
ใช่ไหมที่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 ตัวขาดครึ่งเลย
นี่นี่ไงเนี่ย
เออคาร์เตอร์เหมือนกัน
ยืนอยู่เนี่ย
ตัวขาดครึ่งไป ในในใน stream คอมเมนต์เนี่ย โคตรกาก
<laughs> โดนวันด้าปัดขาดคือ
วันด้าตัดขาดครึ่งเลย
Darcy, we got a code red.
ดาซิไข่วะไอ้นี่ไข่วะ
The Avengers Tower's been overtaken.
On Christmas? What is this, Con Air? No, wait, Under Siege?
แฮปปี้
No, no, no. Oh, that's not it.
Hey, John McClane, focus!
จำไม่เค หนึ่งตอนใหม่ทุกๆวันฮะ
ตอนใหม่
ไงนะ
A code red. The Avengers.
On Christmas?
ก็ก็มาทุกๆวันจะบอกกู
What is this, Con Air?
ทำไม
No, wait, Under Siege? Oh, that's not it.
ใช่ไหม
Hey, John McClane, focus!
เอาดูก่อน
หนึ่งตอนใหม่ ทุกวัน
ทุกวันพุธเดี๋ยวมันก็เขียน
เก้ารวดฮะ
เก้าวัน
เก้าวันรวด
รวด
วันหมด
เฮ้ยโอ้ยหรือว่ามันมันมันตั้งแต่วันคริสต์มาสเลยอ๋อมัน
คือยังไงวะ
วันละตอนปะ
มันจะฉายวันคริสต์มาส
อ๋
เออวันละตอน
อ๋อคือวันวันละตอนจนถึง
อ
มันจะเริ่มคริสต์มาสดิ
คริสต์มาสเนี่ยเหรอ
อ๋อ โอเคดิเยี่ยเออไม่ต้องรอทั้งอาทิตย์เอ็ดสัตว์
คือคือแบบมาเสร็จได้ดูต่อเลยเพื่อน
อืมโอ้ย กดไลค์เลยอันนี้คงเพจไทยก็ ดูกันไม่
ไหนลองอ่านลองลองอ่าน description ดิ
ไม่เบื่อเลยเก้าวันรัวๆมาแล้วว่าตัวฟักที่สองที่ผมชอบซีซั่นหนึ่งมันนี่เชี่ยมึงเห็นไหมทำอะไรอย่างนี้ออกมามึงเอ้ยมันเขาก็ไม่ด่ามึงแล้วไอ้สัตว์ อันนี้มึงทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีให้ดูทุกวันกลุ่ม spoil หนัง เหมือนเห็นอ่าอะไรนะภูเขา ภูภูภูเขาทัศน์อ๋อภูเขาทัศน์ไอ้นี่นี่ โคตรสุดนะครับพี่เห็นไหมพอมึงทำเรื่องที่มันแบบคนดูเขาอยากดูอ่ะเขาเขาก็พร้อมอยู่แล้วจะจ่ายเงินให้มึงอ่ะ บอกว่า เนี่ยมึงเห็นไหมไอสัตว์มึงลง What If แบบยี่สิบสองชั่วโมงแม่งสี่จุดสองล้านอ่ะ มันสี่จุดสองล้านไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย ใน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 ยี่สิบสามชั่วโมงอ่ะแสดงว่าคนมันรอ
คนรอน
เนี่ยอะเรื่องนี้มึงไม่ทำมูนไนท์มึงไม่มึงมึงเอามึงเอาเวลาที่มึงเอาไปทำกูว่านะเอามาลาคันอ่ะตัดออกไปแล้วมึงทำมูนไนท์ทำหนังมูนไนท์เดี่ยวกูเชื่อไหมคนดูเยอะกว่า
เยอะเยอะ
ดูเยอะกว่า จริงๆเบสก็ได้อะเบสก็ได้อะ
เบสก็เหมือนพับไปตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลยอะ
อูเบสน่าจะรออีกสองปีเลย กว่าจะมา
คือคนคน